Good morning ค่ะเช้าแล้วนะคะเช้านี้แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ จะถูกตัดไฟตัดเน็ตเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆเขาจะตัดกันเองแล้วนะคะ <laughs> มันมีประเด็นมันมีประเด็นขึ้นมาเดี๋ยวว่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าเอาเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องฮือฮาก่อนกรณีที่จีนนะเขาส่งรัฐมนตรีจีนนะมาที่ประเทศไทยนะลักษณะก็คือฉากหน้ามาร่วมมือกันทำงานเรื่องการกำจัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ร่วมกันแต่ปรากฏว่าเออลองฟังฟังดูนะในข้อเรียกร้องอะไรต่างๆที่เขาบอกเป็นข้อเรียกร้องอะนะเป็นข้อของความร่วมมือนะนะเหมือนเป็นคำสั่งซะมากกว่านะคะอย่างเช่นข้อแรกบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะทางจีนนะนะจะเอาข้อมูลทั้งทางฝั่งไทยทางฝั่งเมียนมาที่ทางจีนมีเนี่ยนะเอาให้แล้วก็ไปตามจับคนร้ายออกมา รวมไปถึงต้องไปจับไอ้ยี่สิบคนที่หลอกซิงซิงเนี่ยนะข้ามแดนไปเมียนมากลับมาแล้วก็ส่งกลับไปที่จีนให้ด้วยอ่ะรวมไปถึงให้ตัดสาธารณูปโภคอะไรที่มีการเอื้ออำนวยต่อการกระทำของมิจฉาชีพพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้นะคะก็คือสั่งเราตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตอะไรแบบนี้นั่นเองรวมไปถึงบอกด้วยว่าจะมีการจัดตั้งหน่วยร่วมกันเพื่อจะทำงานร่วมกันเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเออปรับปรุงประสิทธิภาพเออแสดงว่าตอนนี้ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีใช่ไหม <laughs> ในส่วนของการทำงานตรงนี้นะคะแล้วก็บอกว่าหวังว่าทางการไทยจะกวาดล้างภายในแก้ไขความเสี่ยงจากการหลอกลวงทางไซเบอร์ให้ได้โดยเร็วเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาอันนี้คือข้อเรียกร้องหกข้อที่เขาเรียกร้องเรามา แกมสั่งนะเรียกร้องแกมสั่งอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็มีทางฝั่งเราฝั่งเราเนี่ยก็มีการยื่นข้อเสนอข้อเรียกร้องไปทางฝั่งเขาเหมือนกันหนึ่งละก็ขอความร่วมมือจะเป็นการจัดตั้งการทำงานร่วมกันสองก็คือขอให้ทางการจีนเนี่ยนะเรียกทางลาวทางกัมพูชาทางเมียนมามาคุยร่วมกันด้วย มาคุยร่วมกันด้วยในการแก้ปัญหาเรื่องนี้รวมไปถึงบอกด้วยว่าขอให้จีนเนี่ยมีการปราบปรามผู้สนับสนุนทางการเงิน ทุนไทย กลุ่มทุนไทยเฮ้ยเราเข้าใจว่ามันมีแต่กลุ่มจีนเทาที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เฮ้ยมีกลุ่มทุนไทยด้วยรวมไปถึงบอกว่าขอให้จีนช่วยกับจับกลุ่มปราบปรามพวกแก๊งฟอกเงินแบบคริปโตเคอเรนซีด้วยเพราะเส้นทางการเงินพวกนี้มันจะถูกเอาไปฟอกกับทางคริปโตเชิญค่ะเดินได้ไม่เป็นไรค่ะนะคะอ่ะอันนี้คือเรื่องของทางการจีนกับไทยที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้นะคะส่วนเรื่องที่ว่าไม่รู้จะตัดไฟตัดเน็ตแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆเขาจะตัดกันเองอยู่แล้วก็คือ คนการเมืองอย่างคุณทักษิณนะเรียกคนการเมืองแล้วกันเนาะเรารู้กันอยู่นะคุณทักษิณเนี่ยบอกเลยว่าตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตตัดตัดไฟตัดเน็ตเนี่ยได้ได้แน่นอนได้แน่นอนแค่แจ้งมาทางกระทรวงมหาดไทยแล้วสับสวิตช์ได้ทันทีอ่าลักษณะก็คือกระทรวงมหาดไทยสับสวิตช์ได้ทันทีแต่ปรากฏคุณอนุทินบอกว่า จะไปรู้ได้ยังไงว่าไฟมันวิ่งเข้าไปบ้านเลขที่เท่าไหร่ที่ชเวโกโกที่ เค เค พาร์คอย่างเงี้ยเออแล้วตอนที่สั่งให้ขายเราก็ขายแต่ตอนจะให้ตัดให้หยุดเนี่ยก็สั่งมาสิก็สั่งมานี่ยังไม่เห็นมีใครสั่งเลยผมต้องทำงานตามข้อกฎหมายที่ถูกต้องไม่ใช่ทำงานตามความรู้สึกหรือความเชื่อหรือว่ากระแสอะไรนะคะอ่ะลักษณะก็คือนายกต้องสั่งก่อนนายกรัฐมนตรีสั่งมาแล้วเดี๋ยวคุณอนุทินจะตัดไฟให้ทีนี้ในส่วนของไฟ ในส่วนของไฟปรากฏคนก็พุ่งเป้าไปที่กฟผกฟผเฮ้ยกฟผขายขายไฟให้มิจฉาชีพเหรอปรากฏกฟผนะเขากางเอกสารเลยเขาก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจของเขาใช่ไหมเขากางเอกสารเลยบอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ทำหนังสือส่งไปขอหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานตั้งแต่กลางปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงปีเนี้ยต้นปีที่ผ่านมายังทำหนังสือขอไปอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นปปสปปง ดี เอส ไอ ผบตรความมั่นคงการทหาร การปกครองอะไรก็แล้วแต่ทั้งขอให้ตรวจสอบการซื้อขายไฟที่ส่งให้กับผู้รับสัมปทานเจ้านี้ทั้งขอให้มีการพิจารณาว่าถ้าสมมติต้องเกิดเหตุการณ์ความมั่นคงแล้วเราต้องตัดไฟเขาเนี่ยเราจะรับมือกันยังไงทั้งขอให้มีการทบทวนเรื่องของการอู้สารพัดเลยแต่ปรากฏส่งไปส่งไปส่งไปหนังสือขอความร่วมมือขอการวิขอการพิจารณาเงียบกริบกฟผ.บอกเงียบกริบไม่มีการตอบรับอะไรใดๆกลับมาเลยซึ่งคุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าเรื่องนี้นะ ถ้าใคร ลักษณะก็คือถ้าใคร ให้การช่วยเหลือ ถือว่าเป็นผู้ร่วมการทำความผิดด้วยนะให้การช่วยเหลือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่รู้พูดถึงใครนะแต่ก็คือพูดมาแบบนี้คุณรังสิมันต์โรมได้ยินคุณอนุทินพูดแบบนี้นะบอกว่าต้องสั่งมาก่อนแล้วถึงจะทำคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกว่าโอ้โหก็คาดหวังว่าคุณอนุทินจะทำหน้าที่ของตัวเองจะทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่ต้องแบบรอให้ลิงที่ไหนมาบอกเพราะว่าแค่เปิดตาอ่านข่าวก็สามารถที่จะดูได้แล้วแล้วก็สามารถจัดการได้แล้วแต่เอาละถ้าบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนสั่งก็เดี๋ยวขอฝากสายไปถึงนายกรัฐมนตรีช่วยสั่งคุณอนุทินหน่อยให้ทำงานหน่อยว่าแบบนี้นะคะ <laughs> ทีนี้เอาเรื่องเป็นเนื้อเป็นหนังว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปถึงไหนเอาส่วนด่านหน้าก่อนด่านแรกที่เราจะเจอก็คือพวกบัญชีม้าวันนี้นะคะสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดีเดย์แล้วนะธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเปิดมาตรการปิดปากม้าปิดปากม้าก็คือพวกบัญชีม้านั่นเองนะคะจะไม่ให้มีการเอาเงินเข้าเอาเงินออกจากบัญชีม้าโดยบอกว่าจะมีการสแกนกวาดล้างพวกบัญชีม้าต่างๆลักษณะก็คือต่อให้ไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความว่าถูกบัญชีเลขที่บัญชีนี้เอาเงินไปหรือโอนเงินเข้าบัญชีนี้ไปนะก็จะสามารถจัดการได้เพราะเขามีข้อมูลลักษณะมันเป็นบัญชีต้องสงสัยเออก็จะสามารถแบบเรียกว่ามาตรการปิดปากม้าไม่ให้โอนเงินเข้าแล้วจะไม่ให้โอนเงินออกว่าแบบนี้นะคะ คำถามก็คือว่าเอ้าก็ทำได้นี่นะหลายคนบอกแล้วทำไมเพิ่งทำอ่ะ ทำไมถึงปล่อยให้โดนหลอกกันไปตั้งหลายคนเสียกันเป็นทีเป็นล้านล้านเป็นสิบล้านแบบนี้ก็ทำได้นี่นะหรือว่าเพราะว่าต้องร่วมรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วหรือเปล่านะเอออ่านะแต่ก็เท่ากับว่าเราได้ดูแล้วว่าธนาคารบ้านเราก็สามารถทำแบบนี้ได้แฮะก็สามารถที่จะจัดการบัญชีม้าแบบนี้ได้แล้วจัดการได้ทีหลายๆบัญชีเยอะๆเลยด้วยนะโดยที่ไม่ต้องมีผู้เสียหายแล้วด้วยซ้ำนะยังไม่ต้องมีผู้เสียหายก็สามารถจัดการปิดปากม้าตรงนี้ได้แล้วด้วยนะแต่ ทำไมเพิ่งทำเออเอาล่ะอ่ะก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะสูญพันธุ์ไปเมื่อไหร่นะจ๊ะ